ขอให้ท่านทั้งหลาย ตั้งใจ มีสติ ระลึกสำรวมกายของเรา และสำรวมใจของเรา เพราะการสำรวมกายและสำรวมใจ เป็นการปฏิบัติ ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้กายของเราเป็นบุญ เพื่อจะได้จิตใจของเราตั้งอยู่ในบุญ การสำรวมกายก็เป็นการทำบุญข้อหนึ่ง เพราะเป็นการรักษาความเรียบร้อยทางกายเรียกว่าศีล การสำรวมใจมีสติระลึกรักษาใจของเราให้ดี ก็เป็นการบำเพ็ญบุญอย่างหนึ่ง เรียกว่าภาวนาใหม่ บุญกุศลเกิดขึ้นจากการภาวนา ทางเกิดแห่งบุญ แห่งกุศล ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงตรัสไว้โดยย่อมีสาม ทางด้วยกัน เกิดขึ้นได้จากการทำ ทานการบริจาควัตถุเข้าของต่างๆเพื่อความสงเคราะห์และเพื่อความบูชาคุณ ไม่ได้หวังผลตอบแทนโดยทางวัตถุและทางอมิตร แต่เพื่อความผูกน้ำใจ มีจิตใจอันเป็นกุศลต่อกันและกัน อันนี้ก็เป็นทางบุญกุศลคนหนึ่งเรียกว่าทานนามัย บุญที่เกิดขึ้นจากการเสียสละบริจาคทนุบำรุง เพื่อให้เกิดประโยชน์ส่วนรวม ท่านเรียกว่าเป็นบุญก็เป็นเหตุให้นำมาซึ่งความสุข การรักษาสำรวมกายของเราสำรวมคำพูดของเรา ให้เป็นคำสัจจะความจริง สิ่งที่เกิดประโยชน์ไม่เคลื่อนคลาดจากความจริง ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนด้วยทางกายและทางวาจา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นทางมาซึ่งบุญกุศล เรียกว่าการรักษาศีล เป็นทางบุญทางกุศลให้บังเกิดผลความสุขความเจริญข้อหนึ่ง การมีสติระลึกนึก สำรวมจิตใจของเราให้ตั้งอยู่ในความดี ที่ควรยึดมั่น สำหรับจิตใจ เช่นระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ หรือระลึกถึงทานที่เราเคยได้บริจาคทำบุญกุศลมา มีจำนวนเท่าไหร่เราก็ระลึกให้เกิดความดี ดีในจิตในใจของเราขึ้นมาที่เราได้กระทำไว้ ก็เป็นความสุขใจข้อหนึ่ง หรือระลึกถึงที่เราปฏิบัติสำรวมกายวาจาสุจริตธรรม เป็นคนสะอาดตลอดมามีกายสะอาดมีวาจาสะอาด เราไม่เบียดเบียนคนอื่นได้รับความเดือดร้อน ละเว้นจากสิ่งที่ไม่ดีทำแต่สิ่งที่ดี ระลึกขึ้นมาแล้วก็ เกิดความสุขใจ เกิดความดีใจผ่องแผ้วในจิตในใจ ยิ่งระลึกมากเท่าไหร่จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้จิตรวมพลัง ความดีให้เกิดความสงบ ให้เกิดเป็นสมาธิตั้งมั่น ก็ได้เรียกว่าบุญกุศลเกิดขึ้นจากการภาวนา นี่เป็นส่วนหนึ่ง บัดนี้เราได้บำเพ็ญกุศลครบทุกอย่างทั้งสามอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมา คือทานการบริจาคเราก็ทำอยู่เป็นเนืองนิด เพื่อชำระ จิตใจของเรา ที่เป็นกิเลสความตระหนี่หวงแหน ให้เกิด ความเศร้าหมองในจิตใจของเราเพื่อจิตใจของเราเอื้ออำนวยเพื่อแผ่ กว้างขวางเพื่อจะได้เป็นเหตุ ให้มีความเมตตาสนิทสนมรักใคร่สมัครสมานสามัคคีในทางที่ดีขึ้นมา ปลูกฝังความดีทางจิตใจให้เกิดขึ้นเพราะทานวัตถุ เป็นเหตุ เราก็ได้ทำมาประจำเป็นเนืองนิด การรักษาศีล คือสำรวมกายสำรวมวาจาเราก็ทำมาตลอด แล้วได้ปฏิบัติรวมจิตใจภาวนา การภาวนานั้น ความมุ่งหวัง ก็เพื่อรวบรวมจิตใจของเราให้ตั้งประชุมอยู่ในความดี จึงได้ระลึกเลือกหาสิ่งที่ดีๆเพื่อจะได้เป็นเครื่องยึดทางจิตใจ การบริกรรมพุทโธนั้นก็เพื่อจะได้ระลึกความดีที่มีในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคุณความดีของพระองค์ คุณของพระพุทธเจ้านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก็คือศีลสมาธิปัญญานี่เป็นคุณของพระองค์ที่พระองค์ได้ปฏิบัติ เรียกว่ามรรคประกอบไปด้วย คุณสมบัติที่มีพร้อมที่รวมย่อมาคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าขยายให้กว้างออกไปกว่านั้นอีก ก็ได้แก่มีประกอบไปด้วยองค์แปด ก็เรียกว่ามรรคแปด มีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปโปมีการดำริชอบ มีสัมมาวาจามีการพูดทางวาจาชอบ สัมมากัมมันโตมีการทำการงานทางกายทางที่ชอบ สัมมาอาชีโวมีการเลี้ยง ชีวิตในทางชอบสัมมาวายาโม ความเพียรพยายามชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ สมาธิการตั้งจิตไว้มั่นในทางที่ชอบ เอาหมายความว่าเอาจิตไปตั้งอยู่ในความดีเรียกว่าสมาธิเช่นตั้งอยู่ในศีล ตั้งอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ เหล่านี้เป็นต้น เรียกว่ายกจิตไปตั้งไว้ในที่ดีที่ชอบที่ปลอดภัย ให้ได้รับความเย็นอกเย็นใจจริงอยู่ ถ้าจิตดวงใดขณะใดระลึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็ไม่ได้ระลึกถึงสิ่งที่ไม่ดี เราจะได้ห่างจากสิ่งที่ไม่ดี เพราะสตินี่มีดวงเดียวเมื่อระลึกทางหนึ่งแล้วก็ต้องทิ้งอีกทางหนึ่ง จะระลึกพร้อมกันไปทั้งสองทางไม่ได้ เพราะเหตุนั้น เมื่อละสตินี่นำจิต พาจิตระลึกรู้ อยู่ในคุณพระพุทธเจ้าเป็นต้นพุทโธพุทโธอยู่รวมอยู่ที่นั่นแล้วจิตก็ไม่ได้ซ่านไปคิดเรื่องอื่นๆมันก็จะอยู่ในคุณพระพุทธเจ้าจริงๆ ถ้าเราไม่เผลอ เว้นไว้แต่เราเผลอเป็นครั้งเป็นคราวเพราะ จิตนี่เป็นสิ่งที่ละเอียดและคิดนึกได้เร็วเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วกว่าการงานอย่างอื่นเผลอทีเดียวก็ไปแล้วไม่ทราบถึงไหน เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องมีสัมปชัญญะความรู้ตัวกำกับอยู่ด้วย ทั้งระลึกทั้งรู้ตัวรวมพลังใจให้เราได้รักษาจิตใจของเราให้ดี ถ้าเราเป็นผู้นักสังเกต เมื่อจิตใจของเรามีสติมีความรู้ตัวรักษาจิตใจตั้งอยู่ในความดีแล้ว ไม่ว่าจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ย่อมมีความสุข ไม่เหมือนเราปล่อยจิตของเราให้ไปกระทบกระเทือนในอารมณ์ที่ไม่ดีแล้วไปเก็บสิ่งที่ไม่ดีไว้ในใจตรงกันข้ามทีเดียว นั่งก็ไม่สบายถ้าอารมณ์ไม่ดีเกิดขึ้นในใจ นอนเคยหลับสบายก็นอนไม่หลับอาหารที่เคยรับประทานอาหาร ได้อร่อยก็กลืนไม่ลงเมื่อใจไม่ดี สิ่งของต่างๆเคยจัดเคยทำสะอาดเรียบร้อยเมื่อใจไม่ดีแล้วไม่มีกำลังแขนกำลังขาที่จะไปทำการงาน ในทางที่ดีให้เรียบร้อยเลย บางครั้งยับยั้งจิตไม่อยู่แล้วไป หาทางออกในทางที่ไม่ถูกด้วย มีคนเป็นจำนวนมากเมื่อใจไม่ดีแล้วยิ่งไปแต่สังคมสมาคมในทางที่อบายมุขต่างๆเป็นเหตุให้วุ่นวายเสื่อมเสียถึงแม้ว่าจะได้รับความเพลิดเพลินหลงลืมไปชั่วคราวก็ตาม แต่สิ่งที่ไม่ดีนั้นจะติดตามมาตลอดยาวนานให้เราระลึกเสียใจในภายหลัง เมื่อเรารู้ตัวเป็นปกติ เพราะฉะนั้นการออกในทางวิธีนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ไม่ยกย่องสรรเสริญ พระองค์ไม่ได้ ชี้แนะทางให้การกระทำอย่างนั้นเลย พระองค์ให้ระลึกเอาคุณงามความดีมาตั้งไว้ในใจในสิ่งที่ดี สิ่งใดที่ดีเป็นต้นว่าเราได้ทำคุณงามความดีอย่างไรบ้าง เห็นเราเคยทำบุญให้ทาน มีการบวชพระก็ดีมีการทนุบำรุงพระเจ้าพระสงฆ์ช่วย ปฏิบัติ ด้วยวัตถุต่างๆหรือเคยฟังเทศน์ฟังธรรมระลึกถึงธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าหรือเคยรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ภาวนาแม้ระลึกอย่างนี้จิตใจของเรา ก็ย่อมปลอดโปร่งสบายขึ้นมาเพราะอารมณ์อย่างนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยให้เกิดความเศร้าหมองให้เกิดความเดือดร้อน ยิ่งเป็นเครื่องกล่อมจิตใจของเราให้ผ่องใสให้ผ่องแผ้ว เราระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าก็ดีด้วยคำบริกรรมพุทโธพุทโธเราก็เพิ่งรู้ว่าพระพุทธเจ้านั้นพระองค์มีจิตใจอันสะอาดหมดจด มีจิตตั้งมั่นมีสมาธิมีปัญญา เพราะฉะนั้นเราระลึกพุทโธแล้วเราก็พยายามทำจิตใจของเราให้ดี ให้ตั้งมั่น เหมือนกับ คุณของพระองค์ตั้งอยู่ในคุณของพระองค์ เราเอาพระองค์เป็นเยี่ยงอย่างเนติแบบฉบับ แล้วพยายามทำชำระใจของเราให้ผ่องแผ้ว ทำใจให้เบิกบานพุทโธแปลว่าเป็นผู้เบิกบานแล้ว คำว่าเบิกบานนั้นมันตรงกันข้ามกับจิตเศร้าโศก ในทางทุกข์ ที่เป็นผลจากอกุศลคือใจไม่ดี จิตที่เบิกบานนั้น เป็นจิตที่ผ่องใสผ่องแผ้ว ที่เจริญเต็มที่มีความสุขสความเบิกบานสำราญใจ เพราะฉะนั้นเราระลึกพุทโธทำใจให้ดี ถึงแม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีเสนอขึ้นมาขณะที่เรานั่งอยู่ เป็นต้นว่าเราไม่ได้พลิกแพลงไปตามปกติ เสนอความเจ็บปวดขึ้นมา ทั้งนี้เราไม่ควรวิตกกังวลกลัวอย่างโน้นอย่างนี้ ถ้าเราพยายามรวบรวมกำลังใจของเราให้ดี อยู่ในพุทโธอยู่ในความดีทำจิตใจให้สงบเย็นดีได้ไม่ต้องกลัว ความไม่สบายทุกข์เจ็บปวดนั้นเมื่อจิตสงบแล้วมันหายไปเองโดยไม่ต้องลุกไม่ต้องขยับเขยื้อนเลย เพราะจิตสงบนี้ทำให้กายเบา ที่เรานั่งหนักทับอยู่ก็ทำเหมือนกับจิตลอยให้เบาเลือดลมเดินได้สะดวก เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์และพระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย เวลาท่านนั่งสงบอยู่นั้นบางทีท่านนั่งทั้งหลายชั่วโมง พระอริยเจ้าเข้านิโรธสมาบัติท่านนั่งอยู่ในอิริยาบถเดียวทั้ง7 วัน ไม่เห็นว่าเลือดลมของท่านไม่เดินหรือทับเส้นประสาทหรือจะเป็นโรคเป็นภัยเหมือนกับคนเข้าใจกัน เพราะจิตสงบนี่มีอานุภาพเป็นพิเศษ ทำให้ตัวเบาทำให้กายเบาได้ เพราะเหตุใดด้วยอำนาจแห่งสมาธิ ความหนักของร่างกายคืออะไร ความหนักของร่างกายไม่ใช่อื่นไกลก็คือความดึงดูดของ พิภพของโลกนั่นเองให้ดูดไปสู่ลง แผ่นดินโยทางต่ำถ้าจิตสมาธิสามารถ ที่จะป้องกันความดึงดูดของ สิ่งเหล่านี้ได้จิตก็สามารถร่างกายก็สามารถที่ทำให้ลอยได้เบาได้ เพราะฉะนั้นพระอริยเจ้าที่ท่านแสดงอิทธิฤทธิ์มีการทำให้ตัวเบาลอยไปได้ ก็ไม่มีอะไรสงสัยเพราะจิตของท่านมีอานุภาพ สามารถขจัดดึงดูดออกจากโลก มาสู่ธรรม เหมือนกับแม่เหล็กสามารถดึงดูดเอาชนะ เหล็กอย่างใดอย่างหนึ่งจากโลกเข้ามาสู่อำนาจของตนได้ เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องกลัว สมาธิคือธรรมะนี่มีอานุภาพ ช่วยเหลือเราได้เป็นที่พึ่งได้ นี่แหละเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสูงสุดที่ว่า พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายปฏิบัติตั้งแต่ทานรักษาศีลจนถึงสมาธิปัญญาได้วิชาวิมุตติ สามารถจะมีพลังดึงดูดชนะ เสียซึ่งทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นที่พึ่งทางจิตใจอย่างประเสริฐ ขอให้เราทั้งหลายเพียรพยายามสั่งสมอบรมปฏิบัติ เรื่อยไปถึงแม้ว่าเราจะไม่สำเร็จในเดี๋ยวนี้แต่ถ้าเมื่อความพยายามของเราไม่ลดละ เราย่อมมีความชำนิชำนาญในการปฏิบัติในการรวมจิตในการสงบจิต เหมือนเราทั้งหลายเรียนหนังสือทางโลกที่แรกก็เราไม่รู้อะไร กอไก่ขอไข่เราก็ไม่รู้จัก แต่เมื่อเราเรียนไปเรียนไปสะสมความรู้ไป นานไปนานไปเราสามารถเรียนจบวิชาการต่างๆเพิ่มพูนความรู้ขึ้นตามลำดับเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาการมีผลงาน ในวิชาการนั้นๆสามารถแสดงออกมาสร้างโลกให้มีความเจริญมีความอยู่ดีกินดีตามหลักวิชาการของโลกได้ นี่จิตนี้เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นไม่สามารถจะบรรยายได้จับเอาสิ่งใดมาให้คนดูเห็นได้แต่ก็มีพลังอันมหาศาล สามารถเก็บความรู้ได้มากมายเหลือเกิน ที่ผลิตออกจากจิตใจที่ได้ฝึกฝนแล้ว ไม่ว่าในทางโลก ยิ่งเราอบรมทางธรรมแล้วก็ไม่มีอะไรจะสงสัย ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์จะ ไม่เป็นพระอริยะบุคคลหรือเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าเอกในโลก เป็นพระศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เพราะพระองค์มาฉลาดในเรื่องการอบรมจิตและวิถีของจิต เพราะฉะนั้นพระองค์สามารถจะบรรจุวิชาการที่ละเอียดยิ่งกว่าในทางโลกใดๆเป็นไหนๆเพราะพระองค์เอาความรู้สติปัญญาอันละเอียดเกิดขึ้นจากการอบรมโดยเฉพาะอันนี้ มาประกอบให้เกิดประโยชน์ให้ได้ถึงซึ่งความสงบและความสุขอย่างแท้จริง ทำให้จิตผ่องแผ้วบริสุทธิ์เบิกบานทั้งพระองค์ทั้งสาวกของพระองค์ผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ตลอด ถึง ผู้เลื่อมใสปฏิบัติมาตามลำดับ จนถึง ปัจจุบัน แม้ปัจจุบันนี้การปฏิบัติถ้าบุคคลผู้ใด มีความพยายามเพียรตั้งใจด้วยความเลื่อมใสบริสุทธิ์ในจิตในใจอย่างแรงกล้าจริงๆ ก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นที่จะ ถึง ปรากฏ ได้สัมผัสสัมพันธ์ ด้วยตนเองได้เกิดความเชื่อมั่นในจิตใจของตนเองได้ สิ้นสงสัยได้ ขอให้เราทั้งหลายพยายามทำสำเร็จได้จากการพยายาม เพราะธรรมะเหล่านี้เป็นธรรมะชั้นละเอียด ชั้นสติชั้นปัญญา พิจารณาสอดส่อง กำหนดรู้ความเคลื่อนไหวทางจิตใจ ที่เหตุมาจากการกระทำการคิดนึกสัมผัสสัมพันธ์ ผลคือการเสวยที่รู้สึกดีหรือไม่ดีสุขและทุกข์ที่ได้จาก การ คิดนึกการสัมผัสสัมพันธ์ปรุงแต่งเหล่านั้น ถ้าเราสังเกตดูแล้วจะได้เข้าใจ เหตุผลทั้งสองอย่าง คือเหตุไม่ดีให้ผลเป็นทุกข์เหตุในทางที่ดีให้ผลเป็นสุข เราก็จะได้ตามมาทุกข์เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็สามารถมองไปเห็นเหตุว่ามาจากสิ่งนี้สิ่งนี้ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้เมื่อเรากำลังกระทำอยู่ยังไม่เกิดผลถึงแม้ว่าจะดีเท่าไรก็ตาม แต่ทุกข์มันดักคอยรอคอยเรา เมื่อสิ่งเหล่านี้หลังจากนี้แล้วทุกข์ก็จะตามมา เมื่อเราเห็นเหตุทั้งผลถึงกันที่นี้แล้ว เราก็สามารถละไม่กระทำเหตุ ถึงแม้ว่าคนอื่นกระทำอยู่ก็ตาม ไม่กระทำเป็นเด็ดขาดเพราะ สติปัญญาสามารถส่องไปถึงผล คนที่ทำความชั่วนั้นไม่มีปัญญาที่ส่องไปเห็นผล ถึงว่าเห็นรู้อยู่บ้างแต่ก็ไม่ใช่รู้ด้วยปัญญา รู้ด้วยสักแต่ว่ารู้ แต่อปัญญาหรืออวิชชาความรู้เพราะ ความโลภ ซึ่งเป็นอกุศลมูล ตลอดถึงทิฏฐิความเห็นอันแรงกล้า เข้ามาปิดบังสามารถ ให้เขากระทำได้ จนบังเกิดผลทุกข์ขึ้นมาและเขาพยายาม หลบหลีก แต่ก็หนีไม่พ้น เพราะโดยอำนาจแห่งการกระทำลงไปแล้ว นี่ปัญญาสามารถส่องเห็นเหตุไปถึงผล เหตุความดีก็เช่นเดียวกันปัญญาสามารถส่อง จับมาให้เห็นถึงกันได้ แม้แต่ยังไม่เกิดก็ตามแต่ปัญญาส่องไปถึงไปเห็นเพราะฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจึง ชอบทำความดีถึงแม้ว่าความดีนั้นคนอื่นทั่วไปยังไม่เห็นยังไม่ต้องการทำยังไม่อยากทำ แต่บัณฑิตย่อมทำได้ เพราะท่านสามารถมองเห็นทำด้วยความเพียรพยายาม แต่เมื่อทำสำเร็จแล้วมีผลที่ตอบแทนให้เกิด ความอิ่มใจและพอใจได้รับความสุขใจตามมาภายหลังมีความเจริญหาประมาณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการภาวนาเพื่อดูจิตใจเพราะเหตุและผลทั้งหลายเกิดขึ้นที่ใจ ไม่ใช่เกิดขึ้นที่อื่น ใจเป็นผู้ เป็นใหญ่ ให้สำเร็จมาจากทางใจเพราะฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นสิ่งจำเป็นเราทั้งหลาย ผู้ต้องการความสุข ต้องการไม่มีเวรไม่มีภัย ให้มีความสงบจิตใจผ่องใสสะอาดและควรยินดีในการภาวนา ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า การภาวนานั่นต้องมีครูมีอาจารย์มีผู้ภาคประพฤติปฏิบัติมาก่อน เมื่อมี ผู้พาปฏิบัติมาก่อนแล้วก็จำเป็นจะต้องมีสถาน ที่ มีที่จุดรวมเพื่อฝึกอบรมเหมือนสถาบันทางโลก ต้องมีโรงเรียนต้องมีสถานที่ต้องมีจุด เรียนฝึกฝนให้เข้าใจหลักวิชาการแล้ว ส่วนการปฏิบัตินั่นจะอยู่ที่ไหนก็ได้เมื่อเรารู้แล้วเรียนจบแล้ว แยกย้ายกันไปทำ อยู่ที่ไหนก็สร้างความเจริญสร้างความสุขขึ้นที่นั่น ชั้นใดก็ดีปฏิบัติธรรมคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ต้องอาศัยสถานที่เรียกว่าวัด เมื่อเราเรียนเข้าใจแล้วเราก็ไปปฏิบัติในกิจการงานน้อยใหญ่ตามบ้านตามช่องของเราแยกย้ายกันไปแม้แต่สมัยครั้งพุทธกาลพระองค์ก็ทำอยู่อย่างนั้น วัน10วัน8ค่ำ14ค่ำ15ค่ำท่านก็รวบรวมพุทธบริษัททั้งชาวบ้านและภิกษุสงฆ์ชุมนุมกัน มาอบรมศึกษาทำความเข้าใจถูกต้องแล้วก็แยกย้ายกันปฏิบัติ ในปัจจุบันนี้ก็ยังเจริญตามรอยพระองค์อยู่ ในเมืองไทยก็ยังปฏิบัติวัน14ค่ำ15ค่ำ8ค่ำแต่สำหรับในประเทศบ้านเมืองในที่นี้ เราต้องอนุวัตตาม ประเพณีบ้านเมือง เขาหยุดการงานวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็เลยเปลี่ยน นัดกันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เป็นวันพระแทน เพราะเรามีโอกาส ที่จะมาบำเพ็ญประพฤติปฏิบัติฝึกฝนในทางนี้ เมื่อเราปฏิบัติมีกำลังใจดีมีธรรมะเข้าไปช่วยเหลือแล้ว เราก็เอาธรรมะเนี่ยเข้าไปสู่อยู่ในบ้านในการงานของเรา ทำการงานให้มีธรรมะมีสติมีปัญญา ธรรมะไม่ใช่อื่นไกลก็คือสติสัญญาสำรวมระวังนั่นเอง ถ้าเราทำด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความไม่ประมาทด้วยความสำรวมระวังแล้วจะอยู่ใน สังคมไหนก็ตามเราจะต้องเรียบร้อยสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่บกพร่องหาความผิดได้ยาก เพราะเราไม่ประมาทนี่เพราะเราตั้งอยู่ในธรรม ชื่อว่าเรามีธรรมะอยู่ในการงานอยู่ในครอบครัว ถ้าเรามีธรรมะอยู่ในครอบครัวครอบครัวของเราก็ราบรื่น ให้ทุกคนมีธรรมะไปใช้ประกอบ ในตัวของตนทุกๆคนให้ได้ศึกษาธรรมะให้มีธรรมะอยู่ในจิตในใจ ในการที่เราทั้งหลายมาอบรมร่วมกันก็เพื่อเอาหลัก ยึดหลักอันถูกต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ยินได้ฟังแล้วจดจำไว้ให้ดี นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แต่นี้ไปตั้งใจ ภาวนาใหม่กุศลอบรมจิตใจของเราต่อ ไปสมควรแก่เวลาแล้วจึงค่อยเลิกพร้อมกัน จากนั้นเราเคยภาวนาบริกรรม ที่แรกผู้ปฏิบัติใหม่ก็ให้ระลึกรวมใจของเรามีสติมีความรู้ตัว ระลึกพุทโธพุทโธแต่งใจของเราให้สบายก่อน เพราะความสบายใครก็ชอบจิตใจก็ชอบด้วย ถ้าเราลึกว่าเราดีใจสบายใจที่ได้มาปฏิบัติธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า แล้วก็ทำความสบายในใจเบาใจเบากายแล้วจิตก็จะสงบง่าย เพราะไม่ฟุ้งซ่านรำคาญไปที่อื่นเพราะเห็นความสบาย จิตของเราค่อยเบาค่อยสงบละเอียดและความสุขก็ย่อมเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจแล้วตั้งใจ ภาวนาต่อไปต่อไปนี้จะไม่บรรยายเพราะพูดไปแล้วเสียงก็จะเข้าหูจิตใจของเราก็จะไม่ละเอียด เราจะได้ปล่อยวางให้ละเอียดตามลำดับ สมควรแก่เวลาจะค่อยเลิกพร้อมกัน